ต้องแอบถ่ายระยะไกลครับ นี่คือไก่ป่าน้ำสอง เอฟ ทู ครับ เป็นไก่ป่าลูกผสมครับ แม่มันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งพ่อมันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง แต่บ่รู้ว่าลูกออกมาแล้วสิมี อ่า เลือดเลือดไก่ป่าปานใดครับ แต่ผมสันนิษฐานแล้วเบิ่งรูปร่างลักษณะขนรูปทรงของลูกไก่ป่านี่แล้วครับ พ่อกับแม่มันมีเลือดไก่ป่าสูงก็น่าสิว่าเป็นไก่ป่าร้อยก็ว่าได้ครับ แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ผมให้ราวเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าอิหยังครับ เพราะว่ารูปร่างลักษณะไก่ป่าร้อยกับไก่ป่าที่ที่มาผสมกันล่าสุดนี่ครับ ลักษณะเหมือนกันเด๊ะเลยครับ เป๊ะเลยครับ สิผิดตรงที่ว่ามันมาอยู่ใกล้ๆคนครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่นี่ครับ ถ้ามันอยู่ในตามป่าตามเขาเนี่ยบ่มีสิทธิ์ว่าสิมาอยู่แบบนี้ครับ มันบินแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับทรงครับทรงหางใบพัดหางไชครับ อ่า คือกันหมดเลยครับ เด๊ะเลยครับ นี่ครับ ว่าสิเลี้ยงได้ง่ายบ่ครับ ง่ายหรือไม่ง่าย ถามว่ายากหรือไม่ยากก็เป็นภาษาอังกฤษว่า easy easy ยุ่งยากมากๆ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่ busy อ่า ถ้า busy ง่ายๆ อันนี้ easy ครับ busy ยุ่งยาก easy นะง่ายๆเลยครับ อ่าเลี้ยงค่อนข้างเลยครับ มันเป็นประมาณนี้ครับ ให้ดูนะอะไรอะไรนี่คือฝูงไก่ป่าครับ ฝูงไก่ป่า ฝูงไก่ป่าน้ำหนึ่ง เอฟ วัน ครับ อ่าเลี้ยงแบบปล่อยครับ เลี้ยงแบบปล่อยครับบ่มีเล้าบ่มีการขัง เลี้ยงแบบปล่อยครับ เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์นะครับ นี่ครับ ดูก็ก็ที่เห็นครับ เห็นชุดนี้อ่าแม่ลูกอ่อนเยอะครับ ไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดแม่ครับ ก็เลี้ยงแบบอ่าธรรมชาติเลยครับ ถ้ามีหมามีแมวมากิน มีกามากินก็ต้องต้องทำใจครับ เพราะว่ามันมีเยอะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะทำอ่าคอกขังได้ทำกรงขังได้ เพราะมันเยอะครับต้นทุนจะสูงครับ เพราะว่าผม อ่า ค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะครับก็เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติไปเลยครับ แต่ค่อนข้างนะครับลูกครับ แล้วก็อีกประมาณ เจ็ดแปดปีเออเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเดือนข้างหน้าถ้ามันโตขึ้นมาเนี่ยเพียบเลยครับ กะลุย ภาษาใต้ว่ากะลุยเอเม็ดนะถ้าเป็นภาษาใต้นะ เขาเรียกว่ากะลุยเอเม็ดเลยนะครับดูครับเนี่ยนะนั่นเป็นลูก ลูกไก่ป่าตัวเล็กๆตรงนั้นเลยครับทีนี้ไอ้ลูกไก่ป่าตัวเล็กเนี่ยนี่คือลูกไก่ป่าตัวเล็ก พ่อมันเป็นไก่ป่า เอฟ วัน พ่อแม่มันเป็นไก่ป่า เอฟ วัน ครับพอมันเป็นไก่ป่าหนำหนึ่งแม่มันเป็นไก่ป่าหนำหนึ่งแล้วลูกมันออกมาจะเป็นแบบใดครับนะครับนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็มันมีมีเยอะหน่อยครับตัวนี้มีเยอะหน่อยครับนี่ครับ แล้วมันจะรอดหรือไม่รอดก็ ที่สังเกตดูครับพฤติกรรม แม่มันจะนอนบน ต้นไม้สูงๆลูกมันจะนอนตามพงหญ้าครับ อ่าแต่ลูกขนาดนี้มันมันจะบินไม่ได้ครับมันจะบินได้บ้างครับ ถามว่าบินไหมถ้าทำให้ตกใจมันจะบินบินเสร็จแล้วมันไม่เข้ามาหาแม่นะครับ มันจะทิ้งแม่ไปเลยครับ ครับไก่ประเภทนี้ทิ้งแม่ครับไม่ใช่แม่ทิ้งลูกนะครับแล้วก็อีกอย่างคือ คือไก่ประเภทนี้ครับไก่ป่าพันธุ์ผสม เอฟ วัน นี่ครับ ต้องตามให้แม่ ต้องตามแม่มันทันครับถ้าตามแม่ไม่ทันมันก็ไม่เลี้ยงครับ นี่คือลักษณะของมันครับ ต้องมีความคล่องแคล่วว่องไวครับ มันจะไม่เหมือนไก่ไก่ชนจะไม่เหมือนไก่แจ้ทั่วไปจะไม่เหมือนไก่ต่อครับ นั่นก็คือจะปกป้องลูกนะครับถ้าเกิดว่า ลูกมันอยู่ตรงไหนช่วยตัวเองไม่ได้มันก็ตะกะตากะตากะตากอยู่นั่นตลอดแหละครับ แต่อันนี้ครับ ทันไม่ทัน ไปลูกเดียวครับต้องต้องทันแม่ทำไม่ทันแม่ก็ ตัวใครตัวมันครับนั่นนั่นคือ สัญชาตญาณของไก่ป่าครับเนี่ย ไก่ป่าดูตรงไหนนะดูตรงหางครับดูตรงหางมาขนหางครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะไก่ป่าขนหางแบนๆ ยาวๆแบบนี้ ครับนี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ก็เหมือนไก่ป่าร้อยทั่วไปครับถ้าไปเจอตามไก่ตามป่าตามเขาก็ก็ มันแหละครับตัวนี้ครับ นะครับผมเลี้ยงครับผมผมเลี้ยงแบบแบบปล่อยครับเนี่ยผมเลี้ยงแบบปล่อยเนี่ยเนี่ยครับอืม ผมเลี้ยงแบบปล่อยแบบเปิดครับแบบปล่อยแบบเปิดครับ ครับ เนี่ยก็จังใดก็ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดติดตามผมแหน่เด้อก็ก็ฝากไว้ครับในช่องของประเด็นจินพละก็ฝากไว้ครับ ไว้เป็นกรณีศึกษาครับถ้าท่านใดเข้ามาครับเออไก่ป่ามันเป็นอย่างใดเบิ่งไก่ป่ามันเบิ่งหม้องใดครับ อ่าครับไก่ป่าน่ะเบิ่งที่หางครับตัวผู้เบิ่งที่ขนหางครับ ตามขนหางมันจะออกมาสองเส้นยาวๆแค่นั้นล่ะถามว่าลุ่มมาล่ำ อ่าก็สิมีอ่า เชื้อของไก่ต่อแน่ผสมครับ แต่ตัวนี้คือเชื้อไก่ป่าที่สูงเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ครับ ตัวนี้ก็ตัวแม่ก็เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ครับ แต่แม่มันก็เป็นไก่ตไก่ต่อล่ะพ่อมันเป็นไก่ป่าร้อยจากป่าธรรมชาติครับ เอามื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะเด้อครับ